สวัสดีครับท่านผู้ชมประเด็นที่ผมเรี่นให้ท่านได้รับทราบในวันนี้คือจะทำอย่างไรถึงจะป้องกันตัวท่านไม่ให้เกิดโรคกล้ามหรือหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเราต้องยอมรับกันว่ามีปัจจัยบางอย่างที่เราไม่สามารถจัดการอะไรได้แต่ก็มีหลายอย่างที่เราจัดการได้ จากผลของการศึกษารายงานออกมาว่า80%ของปัจจัยต่างๆที่ทำให้คนเราเกิดกล้ามหรือหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดรวมไปถึงการเกิดเปน็นอัมพาตหรืออัมาพาตขึ้นนั้นสามารถจัดการได้ด้วยการปรับปรินพฤติกรรมของเราเองยกตัวอย่างเช่นอย่าปล่อยให้มีน้ำหนักเกินการมีน้ำหนักเกินหรืออ้วนลงุงนั้น มันจะทำให้ระดับไขมันคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดสูงขึ้นแล้วนำไปสู่การเกิดโรคเส้นเลือดตีบตันได้ประการที่สองกินอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหารเช่นทานผักผลไม้นานาชนิดทันยพืชเต็มเน็ดหลีกเลี่ยงจากอาหารปรุงสำเร็จซึ่งจะมีไขมันอิ่มตัวไขมันทรานรวมไปถึงหลีกเลี่ยงจากอาหารที่มีรสหวานจัดประการที่สา ท่านต้องออกกำลังกายตามสไตล์อารบิกเป็นต้นว่าการเดินการวิ่งการว่ายน้ำปั่นจักรยานสลับกับการยกน้ำหนักวันละ30นาทีประการที่ 4. อย่าปล่อยให้ร่างกายของท่านอยู่ในสภาพนิ่งๆเป็นอันขาดโดยเฉพาะยิ่งการทำงานตลอดทั้งวันไม่มีการเคลื่อนไหวจะเป็นอันตรายต่อหัวใจและสมองของท่านได้ดังนั้นเพื่อสุขภาพของท่านเอง ทุกหนึ่งชั่วโมงท่านจะต้องลุกขึ้นยืนเดินรอบๆโต๊ะประมาณหนึ่งนาทีประการถัดไปหลีกเลี่ยงจากการดื่มแอลกอฮอล์ถ้าดื่มก็ดื่มในระดับพอประมาณงดจากการสูบบุหรี่เพราะการสูบบุหรี่จะทําให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของท่านด้วยการทําให้เส้นเลือดตีบตํมได้ประการถัดไปควบคุมโรคประจําตัวเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงให้อยู่ในระดับปกติให้ได้ ประการสุดท้ายท่านต้องไปตรวจเช็คร่างกายของท่านเป็นประจำทุกปีเหตุผลก็เพราะว่าการที่คนเราเกิดเป็นโรคกล้ามหรือหัว,หวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดดังนั้นการไปตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำทุกปีจึงมีความสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ